I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมวุฒิ ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมรถบัสของชนัญชิตานะครับ เป็นรถที่เอาไปทำมาใหม่นะครับ ก็มาชมว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่เป็นห้องของกัปตันนะครับ บริเวณพื้นที่กัปตันนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ สวิตช์แอร์ สวิตช์ไฟนะครับ เสียงไมค์ อันนี้ควบคุมเสียงนะครับ ชมพลังเสียงนะครับ มี power ทั้งหมด ห้าตัวนะครับ มีหนึ่งสอง สามนะครับ ตัวที่สี่ แล้วก็ ตัวที่ห้านะครับ power ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะครับ นี่เป็นชั้นสองนะครับ บริเวณชั้นสองนะครับ สุดยอดครับสุดยอด ตกแต่งมาได้สวยงามนะครับ ผลงานอู่ช่างป๊อกนะครับ ช่างป๊อกบ้านโป่งนะครับ
I've been all around the globe trying to protect your soul.
สวยนะครับ เปลี่ยนทีวีมาเป็นสี่สิบนิ้วนะครับ จากเครื่องเก่าสามสิบสองนะครับ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
นี่บันไดลงชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันนะครับ
Waiting and always hesitating.
ชั้นล่างได้อะไรมาบ้าง
Kryptonite desires set my heart afire.
ได้ที่ตั้งกระติกน้ำร้อนใหม่นะครับ
Heart on fire.
ห้องน้ำย้ายตำแหน่งใหม่ครับ จากเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนจะอยู่อยู่อยู่จุดนี้นะครับ
Set my heart
ขยับไปด้านหน้า เพื่อที่ตรงนี้จะเป็นประตูฉุกเฉินนะครับ อ่าได้ห้องสูตรใหม่ด้วยครับ ห้องสูตรใหม่ ได้วงเล็กๆนะครับ ตรงนี้ตั้งวงได้วงเล็กๆวงหนึ่ง ชั้นล่างนะครับชั้นล่าง
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
ตกแต่งมาจากอู่ช่างป๊อกบ้านโป่งนะครับ
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Heart on fire. Set my heart
มีที่ชาร์จมือถือนะครับ อยู่ที่ ช่องแอร์นะครับ มีทุกที่นั่งนะครับ อยู่ที่ช่องแอร์นะครับ ที่ชาร์จมือ
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart on fire.
เพดานนะครับเป็นอะคริลิกแกะลายนะครับ สวยงามมากนะครับ สีเหลืองสดใสนะครับ ชมดูกันนะครับ หลังสุดนะครับ ตรงนี้เสียดายนะครับ ถ้าเป็นบันไดวนไปด้านขวานะครับ จะได้โชว์ขวาชุดใหญ่เลยตรงนี้นะครับ แต่นี้บันไดเดิมนะครับ วนซ้ายนะครับขึ้นซ้ายนะครับ ส่วนท้ายนะครับ ก็จะได้ ท้ายรุ่นใหม่นะครับ เปลี่ยนไฟท้ายใหม่หมดนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ ด้านหน้าก็แปลงหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนไฟหน้าเป็นของ นิสสัน ยู ดี นะครับ ของสิบล้อนิสสัน ยู ดี นะครับ จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กันนะครับ ขอบคุณครับ